แซ่บบ่ อ่ะ เฝ้ากินเร็วลูก กินเร็ว เสียงามบ่ เสียงามบ่ครับ มักบ่นี่เสีย ไอ้หล่ามีเสียสองตัวหนึ่ง ไอ้หล่ามีเสียสองตัวหนึ่ง เฝ้ากิน เฝ้าไปขอเงินยายเด้อลูกเด้อ ขอเงินยายไปซื้อเสียอีกตัวหนึ่งเด้อลูก
ค้อน
เอา ยายคือว่าจังซั่น หลานสิไปขอเงินไปซื้อเสียแหม ตัวเดียวหนึ่ง มีสองตัวหนึ่งนี่เสียตัวนี้ มึงพุ่นน่ะหำโจโรอยู่ กางเกงก็บ่มีใส่ ลูกขอเงินยาย ขอเงินยาย
นั่นๆ ยายสิเอาให้อยู่นั่น ยายนับเงินแล้วนั่น
ค้อน ยายว่าสิให้ค้อนมันน่ะลูก เอากิน เอากิน โอ้ย นมขวดเดียวนี่ น่ากิน ยายสิให้ค้อน ก็ได้ใส่เสียแดงงามดีแท้วะ หำน้อยของแม่นี่แหม หำน้อยของแม่นี่แหม พอ เบิดแล้ว พอ